เมนูแนะนำร้านแอดกูวันนี้ขอเสนอผัดผักยอดนิยมสูตรจีน ที่คนไทยต่างชื่นชอบ นั่นก็คือ ผัดผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งลงผัดในกระทะไฟลุกแบบนี้ จะทำให้เกิดกลิ่นหอม และลดความเฝื่อนของผักบุ้งลง เมนูนี้เหมาะมากกับเมนูข้าวต้ม หรือจะทานคู่เป็นกับแกล้มกับเครื่องดื่มโปรดของคุณก็ได้เหมือนกัน และผักบุ้งยังมีประโยชน์ในการช่วยบำรุงสายตา ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์ขนาดนี้สั่งเลย สนใจจองอาหารหรือจองห้องพิเศษ ติดต่อได้ที่เบอร์ 084-707-1199 โซเชียลมีเดียก็สามารถติดต่อได้ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ แอดกู ที่นี่มีแต่ของอร่อย